สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับในมื้อนี้เช้านี้ก็จะพาโอปอมานี่ครับ ครับนี่ก็เป็นต้นกล้วย เอาต้นกล้วยไปหยังละ
สับต้นกล้วยเฮ็ดฮอร์โมน
เว้าดังๆแน่ เอาต้นกล้วยไปหยังล่ะ
ไปเฮ็ดฮอร์โมนเฮ็ดปุ๋ย
ครับผม เดี๋ยวโอปอกับบ่าวโชคครับจะพาพี่ๆน้องๆเฮ็ดนะครับ ติดตามรับชมครับไอ้ดาปะ ยกไปเลย ต้นกล้วยก็ประมาณ ต้นกล้วยนี่ก็ประมาณ ทั้งเบิด5 โลพี่น้อง
มันสองต้นเลย
ตีไว้ประมาณ5 โลครับสองต้น ระวังยางกล้วยนะครับ อย่าไปเสียดเสือนะ ระวังยางกล้วย ครับก็บ่ต้องละเอียดปานใดก็ได้ครับ <laughs> ว่าไปใส่มาใส่อยู่ทั้งคุณ จับเลย ครับเป็นชิ้นนี้นะครับ ครับ
นอนหนัง
อันนี้แหละครับ การละเอียดแน่บ่ละเอียดแน่ก็บ่เป็นหยังครับผม ก็ได้อยู่ประมาณนี้ครับ ครับเดี๋ยวเปิดน้ำมาผมจะใช้น้ำ6 ลิตรครับ ใส่น้ำ6 ลิตรแล้วก็ใส่กากน้ำตาล2 ลิตรแล้วก็ใส่นมเปรี้ยว ถ้าเป็นขวดน้อย2 ขวดครับแต่นี่ขวดใหญ่ครับเลยเอาขวดเดียวครับ ใส่ทั้งหมดบัวเครื่องให้ได้6 ลิตรแหละครับพี่น้องใส่ได้6 ลิตร นี่ครับพี่น้อง ได้แล้ว4ตวงอีก2ละตวงอีก2ครับมื้อนี้ก็มีผู้ซอยครับผม เป็นโอปอ ใส่ประมาณเครื่องเดียวนะ อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง อีกนิดนึง เกินบ่เป็นหยังครับ อีกนิดนึง พอ เอาลากไปต้นไม้ก่อน ลากสายยางไปต้นไม้ทางหลังพุ้นนะ ลากสายไปรดน้ำต้นไม้ครับ เอาไปหยังกันละ ไว้หั่นละ บ่เป็นหยังได้อยู่ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้น้ำ 6 ลิตรแล้วครับ นี่ครับ ครับ ต่อไปก็กากน้ำตาลพี่น้อง กากน้ำตาล 2 ลิตร นี่ก็ประมาณลิตรหนึ่งครับอันนี้ อ้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาเวลาเทเลย อ้าว เทเลย จุ่มเลยล่ะ จุ่มเลย จุ่มล้างดีๆก่อน เดี๋ยวค่อยไปตวงใหม่ นั่นล่ะ โยกโยกนั่นล่ะ โอเค โอเค เอาอีกลิตรหนึ่ง ครับ อีก 1 ลิตร แป๊บเดียวนะ เอาละ นี่ครับ ลิตรที่สอง จุ่มล้างดีๆ ให้สะอาดเลยล่ะ ให้ดีๆเลย นั่นละ ล้างไป คนพี่น้อง คนเลย ก็ประโยชน์ของจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ก็เป็นย่อยสลายอินทรีย์วัตถุได้ดีนะครับ ช่วยให้การเจริญเติบโตดีครับผม สำหรับต้นไม้ที่เฮาปลูกนะครับ ก็แล้วก็เฮ็ดง่ายครับ เฮ็ดเทื่อหนึ่งก็ได้ 6-7 ลิตรนะครับ รวมเบิดได้ 6-7 ลิตรแล้วก็ปริมาณการใช้ก็ 3 ช้อน 2 ช้อนนะครับ 2 ช้อนโต๊ะ 3 ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ใช้ฉีดพ่นนะครับพี่น้อง หรือว่าเทราดก็ได้ครับ ผมว่าเฮ็ดเทื่อหนึ่งก็ใช้ได้โดนนะครับ โอเคละ ต่อไปก็นมเปรี้ยว
หมดขวดเลย
นมเปรี้ยวนี่อีหล่ากินได้หน่อยนึง กินได้ส่ำนี้
เหลือส่ำนี้
แม่น ให้เหลือส่ำนี้ กินเลย ดื่มนมเพื่อสุขภาพ <laughs> เอา พอ เอาละ เทเบิดเลย ครับ จุลินทรีย์นี่ก็ใส่ไปซอยในการย่อยสลายให้ต้นกล้วยเพิ่นเปื่อยนะครับ พี่น้อง ประมาณนั้นครับผม โอเค ครับ ก็มีจุลินทรีย์ทั้งในนมนะครับ แล้วก็หน่อกล้วยก็มีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับ เอาอีหล่ายกไหวบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว อีหล่ามาถ่ายก็ได้มา เดี๋ยวพ่อจะยกเทื่อเดียวเลย อีหล่ายืนนี่เด้อ เอาเห็นพ่อเด้อ จับอันนี้ไว้นำ ดีๆ เอาเห็น ครับ เดี๋ยวผมก็จะยกเทลงเบิดเลยนะครับพี่น้อง ครับเบิดนี่ก็ ตีไว้ประมาณคือผมว่าละครับ ประมาณ6 โลนะครับพี่น้องประมาณ5-6 โล ผมก็เลยเพิ่ม ตามส่วนนี้แหละครับ6 โลกากน้ำตาล2นะครับแล้วก็ นี่นมเปรี้ยว เทเลยครับ ไอ้ลามาใกล้ๆเร็วถ่ายใกล้ๆ นี่ครับเทลงไปเลย เทลงเลยนะครับ โอ้ได้หลายตัวเนี่ยเต็มเลยครับพี่น้อง ครับแล้วก็ คนอีกเทื่อนึงครับ เพิ่นก็จะคนๆเนี่ยครับที่แรกเนาะครับเนาะ ครับคนๆ คนๆสักหน่อย ครับหลังจากนั้นก็เก็บไว้ประมาณ3 อาทิตย์ก็ได้ครับหรือว่าเดือนหนึ่งครับ เพื่อนก็จะย่อยสลายนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นเขาก็มากรองเอาน้ำนะครับแล้วก็ เอาไปใส่ฉีดพ่นครับ ฉีดพ่นใส่ต้นไม้ มีแขกไม่รับเชิญมา ทายดูละ แขกไม่รับเชิญ เป็นการคู่ครับ หมาหน่อยขี้ดื้อครับผม โอเคครับเรียบร้อยครับพี่น้อง จับเลยครับบ่เป็นหยัง นี่ครับ มื้อนี้ก็ ขั้นตอนการเฮ็ดกับประมาณนี้ครับ แล้วก็ปิดฝาครับแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มครับผมประมาณ3 อาทิตย์ถึง1 เดือนครับผมก็ใส่ได้ครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยครับพี่น้อง
แขกไม่ได้รับเชิญนอนอยู่ด้วยนะคะ
ดีละถ่ายดีๆนะครับแล้วก็ปิดฝาพี่น้อง ปิดฝาเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เดี๋ยวหาที่ร่มแล้วบัดนี้
เห็น
ครับผมกับประมาณนี้ครับสำหรับ การเฮ็ดเนาะครับก็เก็บไว้ในที่ร่มครับบัดนี้ปิดฝา ครับก็เป็นการ เช็ดแล้วครับพี่น้องครับสำหรับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยครับผมมื้อนี้ ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวโชคนะครับโอปอมื้อนี้ก็ เป็นผู้ซอยนะครับพี่น้องกับผู้ซอยที่ดีครับบอกให้มาซอยกับซอยนะครับ ซอยงานดีอยู่ครับพี่น้อง กะไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ สวัสดีครับ